มาดูเรื่องราวของเซียนพระชื่อดังเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเขาเข้ามาแจ้งความกับตำรวจสน.มีนบุรีคุณผู้ชม เพราะว่ามีวัตถุมงคลมีพระเครื่องเนี่ยหายไปรวมๆมูลค่าเนี่ยโอ้โหกว่า สิบหก ล้านบาท งานนี้เขาบอกว่าไม่ต้องสงสัยใครเลยเป็นคนใกล้ตัวนั่นแหละคนที่ดูแลโกดังเป็นคนก่อเหตุไปดูภาพกันค่ะ
อืม อ๋อ
คนที่เอาไปนะ <coughs> มันต้องเห็นคุณค่าของสินค้าต้องเห็นคุณค่าของของมันถึงเอา แล้วเอาแบบไม่รีบร้อนเอาแบบใจเย็นรู้เวลาพวกผมด้วย ว่ามามาเอากันมาเอาของให้พี่โจวันที่หก
นี่ไง คือนอกจากข้อสันนิษฐานที่ว่า เอ๊ะ ต้องเป็นคนที่ต้องรู้ข้อมูลน่ะ สถานที่เก็บวัตถุมงคลเนี่ย มันยังมีร่องรอยการงัดแงะที่เหมือนตั้งใจจะตบตาเจ้าหน้าที่ด้วยนะ อันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่เป็นพิรุธที่สุดเลย เหตุผลนะคะ เพราะว่ารอยงัดแงะเนี่ยมันมาจากในห้อง ถ้าเกิดว่าคนร้ายเป็นบุคคลภายนอก ไม่มีกุญแจเนี่ยก็น่าจะงัดมาจากนอกห้องถูกไหม ไม่ใช่ข้างในห้องแบบนี้ซึ่งผลจากการไล่กล้องวงจรปิดย้อนหลังค่ะ ไปในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบ เมษายนที่ผ่านมาจริงๆแล้วเนี่ยมันมีภาพที่น่าสงสัยทุกวัน แต่ว่าเรายกเอามาให้ดูวันหนึ่งเนี่ยนะคะ ก็คืออ่ะวันที่ สาม เมษายน จะเห็นนี่ชายคนหนึ่งสวมเสื้อคือเสื้อสีแดง มาขนกล่องพัสดุจากห้องนี้ออกไป สาม รอบ เวลาประมาณสักเที่ยงคืน ห้าสิบห้า นาที ค่อนข้างชัดแล้วล่ะ ว่าคนนี้แหละน่าจะเป็นคนก่อเหตุ
คือทางเซียนพระเนี่ยเขาเอา วัตถุมงคลเนี่ยไปฝากนะครับนะก็เลยเข้าแจ้งความกับทางตำรวจให้ช่วยติดตามจับกุมชายคนนี้มาดำเนินคดีโดยหลังจากตรวจสอบของที่หายไปเนี่ยพบว่าเป็นวัตถุมงคลรุ่นหายาก รวมมูลค่าความเสียหายไม่ต่ำกว่า สิบหก ล้านบาทครับ
ก็จะเป็นวัตถุมงคลของวัดเจดีย์รุ่นยอดทรัพย์ครับ มีไอ้ไข่ แล้วก็มีพระท่านเจ้าวัด แทบจะทุก ประเภทที่สร้างในรุ่นนั้นเลย เพราะว่าผม มานำมาเก็บไว้ที่นี่ครับ
ตีเป็นมูลค่าประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณสิบเจ็ดล้านครับ
พระที่เอามาเก็บเนี่ยครับเป็นเป็นของเราคนเดียวเลยใช่ไหมครับ
เป็นของผมครับ เป็นของผม
ซึ่งตำรวจก็สืบอยู่ไม่นานนะครับที่สุดไปตามจับกุมนายธนพัฒน์ผู้ก่อเหตุได้ที่บ้านหลังหนึ่งย่านบึงกลุ่มนะครับพร้อมกับของกลางเรียกว่าจนมุมด้วยหลักฐานแล้วก็มีพยานครบนะครับสอบสวนให้การรับสารภาพว่าต้องการเอาเงินเนี่ยไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันครับ
ลักทุกวันเกือบทุกวันเหมือนเหมือนกับที่เราไล่กล้องวงจรปิดไปพบ สิบวันย้อนหลังเนี่ยก็คือลักไปแปดวันนะครับจากจากสิบวันก็ลักไปแปดวันนะครับ
เขาได้บอกนะครับว่าเขาก่อเหตุกับใคร
อ่ารับว่าก่อเหตุคนเดียวนะครับก่อเหตุคนเดียวก็นำเงินไปใช้จ่าย ในครอบครัวไปซื้อ ข้าวของเครื่องใช้ที่ในชีวิตประจำวันนะครับ
เบื้องต้นตำรวจก็พาตัวไปแจ้งข้อหาฐานลักทรัพย์ของผู้อื่นในเวลากลางคืนที่อยู่ในความครอบครองของนายจ้างดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ